คอร์สเนี้ยเป็นคอร์สสรุปเนื้อหาครูอยากให้ความมั่นใจกับนักเรียนก่อนว่าถ้านักเรียนเอาสิ่งที่ครูสอนไปใช้ความเข้าใจในเรื่องคณิตศาสตร์ของนักเรียนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนั่นมันส่งผลให้การเรียนของนักเรียนเนี่ยดีขึ้นทีละนิดทีละนิดในคอร์สครูจะสอนเนื้อหาโดยละเอียดทุกขั้นทุกตอนและครูจะมีเทคนิคที่มันผ่านการพิสูจน์มาครั้งแล้วครั้งเล่าว่าถ้าเอาเทคนิคไปใช้เนี่ยสามารถใช้แล้วเห็นผลได้จริงเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นบทแรกกันเลยบทแรกเนี่ยครูจะสอนเรื่องสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวโดยการสอนของครูเนี่ยครูจะแบ่งเป็นหัวข้อต่างๆและแต่ละหัวข้อเนี่ยก็จะมีหัวข้อย่อยๆที่ครูจะค่อยๆอธิบายให้นักเรียนมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นทีเล็กทีละน้อยมาเริ่มต้นกันหัวข้อแรกก็คือสมการอ่าสมการคืออะไรสมการเนี่ยมันคือประโยคที่แสดงการเท่ากันการแสดงการเท่ากันเนี่ยเรารู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมว่าเราจะใช้เครื่องหมายเท่ากับแบบนี้อ่าครูเชื่อว่าหลายคนเนี่ยรู้ดีอยู่แล้วมาถัดมานะครับสมการเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองแบบ แบบแรกก็คือสมการที่มีตัวแปรอ่าสมการที่มีตัวแปรนะอีกแบบหนึ่งก็คือสมการที่ไม่มีตัวแปรเดี๋ยวเรามาดูแบบแรกกันก่อนว่าไอ้เจ้าสมการที่มีตัวแปรเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนักเรียนดูตรงนี้นะ x บวกสามเท่ากับห้านักเรียนสังเกตไหมตัว x ตัวเนี้ยเขาจะเรียกว่าตัวแปรนี่ x เป็นตัวแปรนะตัวแปรคือตัวที่เราไม่ทราบค่าเราสามารถที่จะเอาตัวเลขอะไรเนี่ยมาแทนในตัวแปรตรงนี้ได้ อีกสมการหนึ่ง y ลบสามเท่ากับหนึ่งร้อยตรงนี้จะมีตัว y เนี่ยเป็นตัวแปรนี่นะตัว y ตัวนี้เป็นตัวแปรก็แน่นอนว่าเราสามารถที่จะเลือกตัวเลขคิดตัวเลขอะไรก็ได้และเอามาแทนตัว y ตรงนี้ ทั้งหมดเนี้ยเขาจะให้ความสำคัญในการแก้สมการเพื่อหาค่าตัวแปรว่าไอ้เจ้า x จริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรเจ้า y จริงๆแล้วเนี่ยค่าเป็นยังไงอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูอีกแบบหนึ่งก็คือสมการที่มันไม่มีตัวแปรเช่นตัวนี้เลยสามบวกหกเท่ากับเก้าตรงนี้ไม่มีตัวแปรนักเรียนลองดูนิดนึงนะสามบวกหกได้เท่าไหร่ได้เท่ากับเก้ามันจะได้เท่ากับเก้าเท่ากับเก้าถ้าสมการนี้มันถูกต้องเราจะเรียกว่า มันเป็นจริงอ่ามันเป็นจริงนะมาดูอีกสมการหนึ่งสิบบวกสามสิบสองเท่ากับสี่สิบนักเรียนครับสิบบวกสามสิบสองได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้เท่ากับสี่สิบสอง สี่สิบสองเท่ากับสี่สิบ ใช่ไหมมันผิดถ้าสมการมันผิดเนี่ยเราจะเรียกว่ามันเป็นเท็จ ในเรื่องของสมการเนี่ยมันมีคำศัพท์เทคนิคหนึ่งที่นักเรียนจะต้องรู้เอาไว้ก็คือนิพจน์พีชคณิตอ่านิพจน์พีชคณิตคืออะไรครูจะอธิบายแบบง่ายๆฟังแล้วสามารถเข้าใจได้เลยทันทีนิพจน์พีชคณิตเนี่ยมันเปรียบเสมือนก้อนก้อนหนึ่งซึ่งไอ้ก้อนก้อนนั้นเนี่ยมันจะมีค่าคงตัวแล้วก็มีตัวแปรรวมอยู่ในก้อนก้อนนั้นเนี่ยเขาจะเรียกว่านิพจน์พีชคณิตเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกัน ห้า คูณกับ x อ่า อันนี้เราเรียกว่านิพจน์พีชคณิต เพราะว่ามันมีค่าคงตัวนะ แล้วมันก็มีตัวแปรด้วย อ่า อันนี้ y ลบสอง อ่า อันนี้ก็เรียกว่านิพจน์พีชคณิต มีตัวแปร มีค่าคงตัว สอง เอ็กซ์ บวก ห้า วาย นี่ก็คือนิพจน์พีชคณิตเหมือนกัน นี่ แต่มันจะเริ่มยาวขึ้นแล้วนะ x คูณ y นี่ก็ถือว่าเป็นนิพจน์พีชคณิต ครูครับ แล้วไอ้ค่าคงตัวมันอยู่ไหน ตัวนี้ตัวจริงๆเนี่ยมันคือ หนึ่ง คูณกับอะไร คูณกับ x แล้วก็คูณกับ y แต่หนึ่งเนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องไปเขียนก็ได้ เราก็เลยเขียนแค่ x คูณกับ y เฉยๆ เดี๋ยวครูขอขยายความตรงนี้นิดนึงนะ ไอ้เจ้า ห้า เอ็กซ์ เนี่ยอ่าตามหลักคณิตศาสตร์เนี่ยเราสามารถเขียนได้หลายแบบเลย มาดูแบบแรกกัน แบบแรกก็คือเขียน ห้า คูณกับ x แบบนี้อ่าตัวนี้คือเครื่องหมายคูณนะ เราสามารถเขียนแล้วมีเครื่องหมายคูณก็ได้ แต่บางครั้งเนี่ยของการเขียนเนี่ย ถ้าเรามีเครื่องหมายคูณเนี่ย หลายคนมักจะสับสนว่า อันไหนมันตัว x อ่า อันไหนมันคือเครื่องหมายคูณ เพราะมันคล้ายกันมาก ฉะนั้นเนี่ยเพื่อหลีกเลี่ยงความสับสน และเพื่อเขียนให้มันง่ายขึ้น โดยปกติเขาไม่นิยมเขียนเครื่องหมายคูณ อ่า เราสามารถเขียนเป็น ห้า คูณ x แบบนี้ได้เลย อ่า เขียนเอามาแปะติดกันไว้ได้ หรือสามารถเขียนแบบนี้ก็ได้ ห้า แล้วก็มีจุดแล้วก็ x แบบนี้ อันเนี้ยถ้าเห็นเนี่ยให้เข้าใจทันทีเลยว่ามันคือการคูณ อ่า ตรงนี้นะ หรือเขียนอีกแบบนึงก็ได้ เขียนเป็น ห้า วงเล็บ x เจอแบบนี้ที่ไหนรู้ทันทีว่ามันคือการคูณ อ่า นี่ก็คือ ห้า คูณ x อันเนี้ยตัวที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว อ่ะ จบไปแล้วนะ หัวข้อแรก ครูจะค่อยๆอัดคลิปทีละหัวข้อ ทีละหัวข้อ นักเรียนสามารถที่จะเลือกดูในแต่ละหัวข้อที่นักเรียนเนี่ยอยากจะเรียน หรือที่นักเรียนเนี่ยสงสัยก็สามารถเข้าไปดูเจาะจงเป็นหัวข้อได้เลย สำหรับหัวข้อนี้ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยย้อนกลับมาดูซ้ำอีก เพื่อที่จะทำให้ความเข้าใจของนักเรียนเนี่ยมีความหนักแน่นและมั่นคง อ่า ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ